ถามเรื่องไบร์ทหลายคนสงสัยว่าใครถ่ายรูปให้เรา
ใครอะเหรอ
เวลาไปเที่ยวใครถ่ายรูปให้เรา
ก็คนที่ไปด้วยถ่ายรูปให้
ใครอ่ะ ใครอ่ะเพราะว่าเขาได้รู้มุมไบร์ททุกมุมเลย
เออว่ามุมนี้ได้
ไม่ถ่ายเขาถ่ายมาเยอะแล้วเรามาเลือกไง
เวลาขอให้เขาถ่ายเราจะต้องยังไงบ้าง
ผมไม่ชอบขอให้ถ่ายชอบให้แอบถ่าย
เราชอบแบบเครดิต
แบบเผลอๆอะไรเงี้ยแค่นี้แค่นี้
เราเกรงใจเขาไหมเวลาขอถ้าเป็นสมมติถ้าเขาเป็นผู้ชายถ่ายผู้หญิงเราเข้าใจได้แต่ถ้าเป็นผู้หญิงถ่ายให้เรามันจะ
ก็ไม่ได้ขอแต่ว่าแค่แบบแอบถ่ายเอามากกว่าอะไรเงี้ยคุยอยู่หยิบมาถ่ายอะไรเงี้ยมากกว่า
สำหรับไบร์ทต้องใช้กี่ act
กี่แอค
ใช้กี่ act ถึงจะรู้สึกแบบว่าได้แล้วอยู่แล้ว
สัก ใส่สัก20รูปเลย
เออ
ก็เยอะเหมือนกันนะ
แล้วเขารู้มุมเราไหม
ก็น่าจะรู้นะก็น่าจะรู้ขึ้นอะไรเงี้ยรู้มากขึ้น
แต่บางรูปมันค่อนข้างที่จะแบบร้อนๆแบบว่าเออ น้อยชิ้นอย่างเงี้ย
อ๋อไอ้รูปน้อยชิ้นนั่นพนักงานถ่าย
อ๋อแล้วทำไมไม่ให้เขาถ่ายอ่ะ
อันตรายมันอยู่ที่สูง
มึงจะสอนอะไรหรอให้ช่วยกันถาม จริงเหรอคือสมมติถ้าเป็นรูปที่แบบว่าจะต้องแบบว่าโชว์ความเป็นผู้ชายของเราหมายถึงอ่ะเขาจะถ่ายให้เรามาหรือว่ายังไง
เขาก็ถ่ายเขาถ่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ขอ
อ่ะ แล้วเขาห่วงไหมหมายถึงว่าตรงนี้มันจะดูแบบว่า
ช่วยสกรีนไหม
ดูขายของเกินไป
อ๋อเขาก็ช่วยดูว่ามันแบบไม่ให้มันน่าเกลียดก็พออะไรเงี้ย
เออ
อะไรดูดีเขาจะบอกว่าดูดีแล้วก็ถ่ายเลยอะไร
แต่อย่างบางคนก็เริ่มไม่บางคนก็ยังไม่ชินกับสิ่งที่รู้สึกว่าเอารูปเรามาเทียบกับรูปเขาว่านี่ก็ไปด้วยกันไปด้วยกันอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีความห่วงเราอยู่ หมายถึงไบร์ทรู้สึกไงบ้างคนอื่นยังห่วงเรารู้สึกว่า
อ๋อก็ไปด้วยกันนะทำไงอ่ะก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็ห่วงเราแล้วก็เข้าใจได้แต่มันก็คือ คนละโลกกันคนละโลกทำงานทำงานกับโลกความเป็นจริงอะไรเงี้ยมันก็คนละเรื่องกันอะไรเงี้ย
แต่แม้เราจะมีคนรู้ใจแต่หลายคนก็ยังห่วงในความเป็นไบร์ทว่าเอออยากทวงคืนไบร์ทไบร์ทรู้สึกไงบ้าง
ปล่อยผมไปเรียนรู้ก่อนเถอะครับ ผมเพิ่ง25เองผมขอไปเรียนรู้ชีวิตก่อน
อ่า
เดี๋ยวว่ากัน
แล้วที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างทริปแต่ละทริปมันได้เรียนรู้เยอะขึ้นไหม
ก็ดีครับผมก็ได้ไปเที่ยวด้วยแล้วก็ได้เจออะไรใหม่ๆผมชอบเที่ยวไงชอบไปอะไรเงี้ย
มันมีอะไรที่เหมือนกันบ้างพี่ไบร์ท
ยังไปอีกเองที่เขาบอกว่าเขาต่อแถวมาเป็นปีๆแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อใช่ใช่
เขาบอกเขาจีบเราก่อน
เออใช่
ยังไงอ่ะ
ก็ เขาก็พยายามเข้ามาหาเราอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คุยกันนะผมก็ไม่ใช่ว่าเขาเข้ามาอย่างเดียวเลยผมก็คุยด้วยอะไรเงี้ยก็แต่เขารู้จักเรารู้จักกันมานานมากแล้วครับจริงๆแล้วอะ
อ่า อ่าอ่าอ่า รู้สึกไงบ้างเขาแสดง status ชัดเจนเลยว่าเขาไม่ได้จีบฉันต่อแถวมาเป็นปีๆใครจะมาต่อแถวก่อนฉันไม่ได้
เออก่อนหน้าไม่ได้
เออใช่ ผมก็เห็นแล้วผมก็ตลก
เขินไหม
ก็ตลกอ่ะก็ตลกแต่ว่ามันก็เป็นงั้นแหละจริงๆแล้วอ่ะ
มันมีอะไรที่แบบคลิกกันที่แบบพอเหมือนได้เรียนรู้อ่ะ
เออ
ผมว่ามันสนุกมากกว่ารู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันสนุกดีอะไรเงี้ยผมไม่ได้อยากได้ความสัมพันธ์ที่มันตึงเครียดหรือว่า คือเขาก็ดูแลตัวเองของเขาได้แล้วผมก็ดูแลตัวเองของผมได้แล้วเราก็มีเวลาว่างเราก็มา enjoy กันแค่นั้นเองอะไรเงี้ยแบบเราก็อยากได้ความสัมพันธ์ที่แบบ เราไม่ได้ต้องพยายามสุดๆไปเลยขนาดนั้นและเขาก็ต้องพยายามสุดขนาดนั้นอะไรเงี้ยต่างคนต่าง happy มันก็พอแล้วครับ
แต่จริงๆกับครั้งนี้เราได้มีการพูดคุยไหมหมายถึงว่าพูดคุยว่าเอาข้อตกลงว่าเออไม่เจอเรื่องนี้เรื่องนี้จะได้ ไม่มีการ
หรือว่าให้
พูดกัน
หรือแจ้งให้เขาให้ทราบให้เตรียมใจว่าจะต้องเจอกระแสยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แจ้งแต่แรกเลยครับผมแจ้งแต่แรกเลยว่าก็ มันอาจจะมีอย่างนี้นะอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ผมไม่รู้แต่ว่ามันอาจจะมีอย่างนี้นะแล้วก็บอกแต่แรกแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่มีปัญหาก็คือจบหมายความว่าปัญหานี้มันจะไม่มารังความสัมพันธ์ในอนาคตมันก็คือจบแล้ว
แสดงว่าหลังจากแคปชั่นที่บอกว่าต่อแถวมาก่อนก็คือเราสบายใจแล้วว่าเขาอยู่ได้แน่นอน
เขาน่าอยู่ได้แหละอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ค่อยเสพข่าวอะไรพวกนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยข่าวที่มันไม่ค่อยดีอะนะ
แล้วพี่ถามในสถานที่ไปอ่ะไบร์ทเป็นคนชอบแล้วเขาชอบเหมือนไบร์ทไหมอ่ะ
ก็ชอบนะ
ไอ้เขาป่าตั้งแคมป์ลุยน้ำอะไรทะเล
แต่ไม่ได้ไปแคมป์เลยแต่ว่าไปทะเลไปแบบ ก็สวยๆงามๆมากไม่ได้ลำบากมากอะไรเงี้ย
เออเออเขาก็ลุยกับเรา
ก็มันไม่ได้ลำบากจริงๆนะมันไม่ได้ถ้าไปแคมป์เนี่ยลำบากอะไรเงี้ยยังไม่ได้ไปด้วยกันเลยก็ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า
อ่าไปรู้สึกไงพอแม้เราจะมีคนรู้ใจแล้วแต่เรตติ้งเราก็ไม่ตก
เออ
หรอ
เพราะเราเป็นคนตรงๆไหมเรามีอะไรเราพูด
หรือว่ายังไงหรือว่าไงเพราะว่าทุกคนรู้สึกว่าก็ยังอยาก
ผมว่าผมก็จริงใจนะแบบว่ามันเป็นยังไงผมพูดไปอย่างนั้นอะไรเงี้ยก็คนที่เขารู้สึกว่าโอ๊ยไปมีคนนั้นแล้วไม่อยากตามแล้วมันก็ไม่เป็นไรมันเข้าใจได้มันก็เป็น attitude ของเขาอะไรเงี้ยแต่คนที่ยังอยู่ก็ยังอยู่ก็โอเค
แต่ในทางตรงกันข้ามแม้ไบร์ทจะมีแล้วแต่เขารู้สึกว่าเขาก็อยากจะไปต่อแถวเหมือนเดิมนะ เราจะให้กำลังใจคนต่อแถวยังไงบ้างที่เขายังแบบ
ยังต่อคิวอยู่
ที่บัตรคิวยังไม่ถึงเขา
ก็พยายามเข้าพยายาม ไม่รู้อ่ะก็
เออเออ
พยายามเข้าแต่ว่าผมไม่ค่อยแบบสมมติจะคบกับใครไม่ค่อยจะแบบว่าไปหาคนไกลๆอ่ะผมมาชอบเลือกคนที่อยู่ใกล้ๆผมที่ผมรู้จักเขามาแล้วสักนิดนึงอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่ใช่แบบว่าเห็นในออนไลน์แล้วก็คุยคุยคุยกันแล้วก็มาจีบแล้วคบกันได้ไม่มีเลยอะไรเงี้ย
อันนี้กำลังแจกทริคให้อยู่ใช่ไหม
แจกทริคให้อยู่
ไอแนวทางเพื่อศึกษาไว้
แนวทางใช่ เข้ามาในชีวิตผมเยอะๆก่อน
เออแล้วคำนี้ใช้ได้ไหมความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นมันจะใช้ได้กับแฟนๆที่ต่อคิวไหม
ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นแหละ
โอเค
โอเคขอบคุณครับพี่ไบร์ท ไม่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ